สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาถึงคิวของ Glock ยี่สิบหก ครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ชมกันว่าระหว่าง Glock ยี่สิบหก Gen สาม Gen สี่ และ Gen ห้า นะครับดังที่วางเรียงกันเลยนะครับข้างซ้ายก็ Gen สาม ตรงกลางก็ Gen สี่ อันขวาก็ Gen ห้า นะครับทั้งสามตัวเนี่ยมีอะไรที่สามารถใช้ด้วยกันได้หรืออะไรที่ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้ก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ หลังจากเคลียร์ปืนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ Glock ยี่สิบหก ถูกผลิตขึ้นมาเมื่อหลายปีดีดักมากแล้วครับเป็นปืนในระดับ subcompact นะครับคือลำกล้องเนี่ยยาวสามนิ้วนิดนะครับแล้วก็เป็นปืนที่ในเมืองไทยเราได้รับความนิยมพอสมควรเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพกซ่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อดีต่างๆนะครับอย่างข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับที่เราเห็นกันชัดๆก็คือ Glock ยี่สิบหกเนี่ยสามารถใช้แมกกาซีนของ ยี่สิบหก สิบเก้า สิบเจ็ด นะครับสามารถเอามาใส่ได้แต่ว่าต้องใส่ตัวอะแดปเตอร์นะครับแบบตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแม็กของสิบเก้านะครับ จะใส่ตัวเสริมแม็กเข้าไปนะครับเพื่อให้สามารถที่จะ ใส่เข้าไปและใช้งานได้เพื่อที่จะสามารถเพิ่มวงกระสุนนะครับเพราะธรรมดาของ Glock เนี่ยเขาจะได้แค่ประมาณสิบนัดนะครับหรือสิบสองนัดนะครับแต่เราเอาแม็ก Glock สิบเก้า มาใช้เนี่ยก็เป็นสิบห้านัดนะครับก็ไปไหนก็อุ่นใจนะ <laughs> จับถนัดขึ้นด้วยครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ Glock ยี่สิบหก นะครับ Glock ยี่สิบหก นะครับมาดูกันที่ Gen สาม ก่อนนะครับ Glock ยี่สิบหก เป็นปืนชั้น Sub Compact นะครับซึ่งเป็นปืนที่เรียกได้ว่าก่อนการมาของ Glock สี่สิบสาม และ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมอยู่นะครับเพียงแค่ว่าอาจจะได้รับความนิยมน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าตัวความแบนบางนะครับแล้วก็ตัวของสไลด์ที่มีความหนานะครับมากกว่า Glock สี่สิบสาม และ สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับก็เลยทำให้ความนิยมเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับทั้งๆที่จริงแล้วเป็นปืนที่ใช้เป็น backup gun ได้เป็นอย่างดีนะครับ Glock ยี่สิบหก Gen สาม เนี่ยเมื่อผลิตออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็จะเจอปัญหากับความอวบอิ่มของด้ามของเขานะครับ ความหนาของด้ามของเขานะครับเดี๋ยวลองจับให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะครับ ที่มีค่อนข้างจะอ้วนตุ้ยนุ้ยนะครับจับได้เพียงแค่สองนิ้วนะครับนิ้วก้อยจะหลุดนะครับ ถ้าใส่แมกกาซีนปกตินะครับถ้าใส่แมกกาซีนสิบสองนัดก็จะมีเสริมก้อยให้นะครับจากนั้นมานะครับ Glock ได้พัฒนาเป็น Glock ยี่สิบหก Gen สี่ ครับก็คือตัวนี้ครับ สิ่งที่พัฒนาขึ้นก็ได้แก่เรื่องของลาย checker บนด้ามนะครับ อันนี้ติดกันลื่นไปแล้วนะ <laughs> เลยไม่เห็นลาย checker ด้านล่างนะครับ ลาย checker ของเขาจะเหมือนกับ Gen ห้า นะครับ ซึ่งลาย checker ที่เขาให้มาเนี่ยพร้อมกับความคอดของด้ามที่เล็กลงนะครับ เล็กลงกว่า Glock ยี่สิบหก Gen สาม นะครับ เล็กลงทำให้จับถนัดขึ้นครับ จับถนัดขึ้นนะครับ แต่ Glock ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่าให้ให้จับได้แค่สองนิ้วนะ <laughs> ซึ่งตัว Gen สี่ นี่เองนะครับที่ให้ความให้การจับถือที่ถนัดมากขึ้น พร้อมมาพร้อมกับปุ่มปลดแม็กนะครับที่ใหญ่ขึ้นตามสไตล์ของ Gen สี่ นะครับ พอ Glock ทำ Gen สี่ ออกมาได้ โอ้โห หลายปีดีดักมากครับ Glock ไม่ยอมพัฒนา Glock ยี่สิบหก เลยนะครับ ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนมาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ Glock ได้พัฒนา Glock ยี่สิบหก Gen ห้า ออกมานะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ขออนุญาตถอดนะครับ เป็น Glock ยี่สิบหก Gen ห้า นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เองนะครับ Glock ได้ใส่ออปชันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่น Front Serration นะครับ หรือการลื่นหน้าสไลด์นะครับ แล้วก็เขียน Glock ยี่สิบหก Gen ห้า ยู เอส เอ ไว้นะครับ ปลดสไลด์เหลี่ยมเพชรนะครับที่มีมาให้เป็นออปชันเลือกนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนใหญ่นะครับ แล้วด้ามที่คอดนะครับ มาตั้งแต่ Gen สี่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัดเอาร่องนิ้วหน้าด้ามออกนะครับ แบบนี้นะครับทำให้ Glock ยี่สิบหก Gen ห้า ยิ่งจับถนัดมากขึ้นครับ ส่วนตัวผมแล้วผมว่าผมชอบนะ เพราะว่าไอ้ตรงจะงอยเนี่ย มันออกมาพอดีนิ้วพอดีครับ จับถือและถนัดดีนะ ถึงแม้จะไม่มีแมกกาซีนด้านล่างนะครับ จับถือและถนัดดี มีปลดสไลด์มาให้สองข้างแล้วนะนะครับปลดสไลด์มาให้สองข้างแล้วนะครับ ทั้งซ้ายและขวา รองรับคนที่ถนัดซ้ายได้ ที่สำคัญก็คือที่พัฒนาลืมพูดไปนะครับ เมื่อกี้ที่พัฒนามาตั้งแต่ Gen สี่ ก็คือปุ่มปลดแม็กตัวใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกลับข้างได้ซ้ายขวานะครับ ถ้าเราเป็นคนถนัดซ้ายเราก็พลิกกลับตัวปลดแมกกาซีนตัวนี้ไปไว้ในด้านทางด้านซ้ายได้นะครับ ข้อดีของ Glock ยี่สิบหก Gen ห้า อีกอันนึงก็คือการรมดำนะครับ ที่ใช้เป็น เอ็น ดี แอล ซี ไปแล้วนะครับ ให้ผิวที่เรียบมันนะครับ แต่ที่พี่ๆบ่นกันหนาหูเหลือเกินก็คือเรื่องของการรมดำลำกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glock Gen ห้า ทุกทุกแบบนะครับ <laughs> ลำกล้องเนี่ยจะแหมลอกง่ายเหลือเกิน <laughs> จะมีรอยขูดขีด ง่ายเหลือเกินนะครับ ยิงแค่ไม่กี่นัดนะครับ ก็จะมีรอยขึ้น ไม่เหมือน Gen สี่ ที่ทำลำกล้องมาค่อนข้างจะทนพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของอะไหล่ที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ทั้ง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ guide rod ครับ guide rod ของ Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้นะครับ อันที่สองก็เป็นชุด อุปกรณ์ภายในนะครับ ชุดอุปกรณ์ภายในที่รวมไปจนถึงชุดลั่นไกนะครับ ยกเว้น Gen ห้า นะครับ ที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ส่วน Gen สาม Gen สี่ เนี่ยอะไหล่สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดไก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข็มแทงชนวนนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ส่วน Gen ห้า นะครับ แพลตฟอร์มเขาจะแตกต่างออกไปนะครับ สมอล็อกเข็มแทงชนวน Gen ห้า จะเอามาใช้กับ Gen สี่ Gen สาม ไม่ได้ครับ สมอเช่นกันครับ สมอ Gen สาม Gen สี่ เอาไปใช้กับ Gen ห้า ก็ไม่ได้นะครับ ชุดไกของ Gen สาม Gen สี่ เอามาใช้กับ Gen ห้า ไม่ได้ครับ ซึ่งแพลตฟอร์มจะคนละอย่างกันนะครับ แต่ที่ Glock ยังเหนียวแน่นนะครับ แล้วแบบ แหมนี่ขอติเลยนะ <laughs> ขอติ Glock เยอะๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของรางไฟฉายนะ Glock ยี่สิบหก เนี่ยขึ้นชื่อว่าถูกพัฒนาช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แถมไม่พอรางไฟฉายยังไม่ยอมให้มาจนกระทั่งถึง Gen ห้า นะครับ เราต้องไปซื้อราง Recover มาติดนะครับ แล้วถึงจะติดไฟฉายเข้าไปได้นะครับ หรือติดอุปกรณ์อื่นๆเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะ Glock Gen Generation ต่อไปหรือ หรือซีรีส์ถัดไปเนี่ยน่าที่จะทำเป็นรางไฟฉายแว่วๆมานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เห็น Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ พัฒนาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เนื่องจาก Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ยเริ่มมีรางไฟฉายแล้วนะครับ แล้วก็ ด้ามที่ยาวขึ้นนะครับทำให้จับถนัดมากขึ้นนะครับ อันนี้ต้องต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า Glock เนี่ยจะสามารถที่จะนำข้อผิดพลาดของตัวเองไปปรับปรุงได้อีกหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของความแม่นยำทั้ง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า ไม่แตกต่างกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปืนในชั้น subcompact ที่ลำกล้อง สาม นิ้วนิดๆนะครับ เนื่องจากระบบปฏิบัติการของ Glock นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับทำให้ความแม่นยำไม่ว่าจะ Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า นะครับ มีความแม่นยำใกล้เคียงกันครับ ซึ่งอันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ยิงนะครับ ว่าผู้ยิงแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่สอบถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ทำการที่ตัดใจที่จะต้องเลือก Glock ยี่สิบหก เอามาใช้ประจำการนะครับ แทนที่จะไปเป็น Glock สี่สิบสาม หรือ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ เหตุผลหลักของพี่ๆก็คือ Glock ยี่สิบหก สามารถใช้แมกกาซีนได้ กับ แม็ก Glock สิบเก้า และ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอันนี้นี่เองนะครับที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสาม เอ็กซ์ ไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็น backup กันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเกิดตัวหลักของท่านเป็น Glock สิบเจ็ด นะครับ หรือ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งสามารถใช้แมกกาซีนเดียวกันได้นะครับ มาถึงแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนทั้ง สาม แบบนะครับ สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับ แมกกาซีน Gen สาม นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกอันนะครับ จุดนี้นะครับ Gen สาม ใส่ได้ครับ Gen สี่ ใส่ได้ครับ และ Gen ห้า ก็ใส่ได้ครับเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ได้ฟังโดยสรุปแล้วนะครับ ทั้งข้อดีข้อเสียของ Glock ยี่สิบหก ในแต่ละ Gen นะครับ Gen สาม ด้ามอ้วนไปนิดนะครับ Gen สี่ ปรับปรุงมาแล้วนะครับ ด้ามคอดมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ Gen ห้า พัฒนามามีเรื่องของ Front Serration นะครับ มีปลดสไลด์สองข้างนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ ทั้ง Gen สี่ Gen ห้า นะครับ สามารถที่จะกลับข้างได้นะครับ ตัดร่องนิ้วหน้าด้ามนะครับ ในกรณีของ Gen ห้า ทำให้ถนัดมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต่างมีข้อดีข้อเสียของแต่ละแต่ละ Gen ไปนะครับ วันนี้รีวิวกันสั้นๆนะครับสำหรับ Glock ยี่สิบหก Gen สาม สี่ ห้า นะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงได้แจ้งทุกท่านไปแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิวัฒนาการของ Glock ตั้งแต่ Gen สาม มา Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า นะครับ วันนี้หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการตัดสินใจนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ